ถ้ามีคนดูดคลิปเราแล้วก๊อปเอาไปใช้ทำยังไงดีคะ
ก็ฟ้องแม่งเลยทุกคน <laughs> แต่ฟ้องไปก็ไม่ได้อะไรหรอกทุกคน เนาะอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศเราเนี่ยมี 9 ล้านคนทุกคน คือจะไปก๊อปไม่ได้อะไรหรอกพูดถึงแล้วนะครับ ก็ TikTok นะครับมี policy ที่ชื่อว่า Fresh Content นะครับเอาไว้ protect นะครับ creator ของเรา 9 ล้านคนอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าใครที่ลงคลิปเป็นคนแรกนะครับ คนนั้นจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของคลิปนั้นนะครับทำให้ยอดวิวเนี่ยจะดีต่อเนื่องนะครับ ช่องเนี่ยจะดีต่อเนื่อง แต่ถ้าเราก๊อปคลิปเขานะครับ ช่องเราจะถูกปิดกั้นไปเรื่อยๆทุกคน บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมช่องที่ก๊อปไปแม่งดีกว่าต้นฉบับ เราไม่รู้เนาะว่าเขาแอบไปยิง ad หลังบ้านอะไรหรือเปล่าแต่ policy จริงๆนะครับที่ชื่อว่า Fresh Content เนี่ยตัวเนี้ยจะปกป้องนะครับ creator ทางที่ดีก็คือว่าเราเอาไปลงก่อนนะครับแล้วใครจะก๊อปเราไปเนี่ยปล่อยเขาเถอะนะครับไม่ต้องไปคิดมากเราก็สร้างคลิปใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ในทุกๆแพลตฟอร์มเนาะก็ให้เราไปลงเอาไว้ก่อนเพื่อให้รู้เนาะว่าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับไอ้ตรงเนี้ยบางคนก็จะลงแค่ช่องทางเดียวเสียดายทุกคนลงทุกช่องทางแหละพอเราทำคลิปมาแล้วนะครับบางทีเนี่ยเราไม่ได้เล่นแพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มเนี้ยถึงเวลาเราเล่นแต่ TikTok เนาะถึงเวลาเราลงแต่ใน TikTok ถึงเวลาแล้วก็มีคนดูดคลิปนะครับไปลงในแพลตฟอร์มอื่นกลายเป็นว่าเราไปลงช้ากว่าเขาเป็นยังไงทุกคนเหมือนกับเราแม่งไปก๊อปคลิปเขานะครับเพื่อไปลงอันนี้ก็เสียดายเนาะก็ให้ทุกคนคิดไว้อย่างนี้แหละคือเราลงพร้อมกันในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับลงให้หมดเลย